ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็กลับมากันอีกครั้งกับรายการลงทุนศาสตร์ lecture นะครับที่จะชวนทุกคน คุยในเรื่องประเด็นของการลงทุนนะฮะวันนี้มาถึงตอนของ uncertainty แล้วหรือว่าความไม่แน่นอนในการ ประเมินมูลค่าหุ้นนะครับ ออกตัวไว้ก่อนเลยว่าเรื่องของความไม่แน่นอนหรือว่า uncertainty เนี่ยเป็นหัวข้อที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ใช้ด้วยตัวเองนะครับมันก็จะสัมพันธ์กับ margin of safety เนอะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลักการเนี่ยผมสร้างขึ้นมาเองนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาฟังแล้วก็ลองไปคิดวิเคราะห์พิจารณาดูว่ามันเหมาะสมกับ มันเหมาะสมกับหลักการของคุณหรือเปล่าหรือว่ามันใช้ได้กับความคิดของคุณหรือเปล่านะครับ เรื่องราวเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราอ่านตัวเลขใดๆในโลกนี้ก็ตามนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเลขทุกตัวมี uncertainty อยู่นะครับเช่นสมมติผมบอกว่า โต๊ะตัวหนึ่งยาวหนึ่งเมตรนะครับความจริงมันไม่ได้หนึ่งเมตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันจะต้องมีบวกลบเช่นบวกลบ ห้ามิลลิเมตรอ่าเพราะว่า uncertainty เนี่ยมันเกิดจากความไม่แน่นอนในการวัดนะครับเพราะว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยพอมันวัดมาใช่ไหมครับมันใช้มาตรวัดมาเนี่ยมันอาจจะวัดผิดวัดพลาดก็ได้หรือว่าความละเอียดของอุปกรณ์ที่วัดเนี่ยมันไม่แม่นยำมากพอนะครับมันก็จะมี uncertainty อยู่นะครับมันก็จะต้องบวกลบไปเช่นอ่าอ่าหนังสือยาวสามสิบเซนติเมตรบวกลบหนึ่งเซนติเมตรอย่างนี้เป็นต้นนะครับคราวนี้เนี่ยเวลามาเจอในเชิงชีวิตจริงนะเชิงเชิงตัวเลขอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมี uncertainty อยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนก็ตามนะครับยกตัวอย่างเช่นทรายกองนี้หนักหนึ่งตันบวกลบเท่าไหร่เออ uncertainty เป็นเท่าไหร่ใช้อะไรวัดนะครับหรืออ่าอย่างง่ายๆเลยนะครับแบบกำไรบริษัทประกาศงบไตรมาสนี้มากำไรหนึ่งร้อยล้านบาทเออ uncertainty เป็นเท่าไหร่มันบวกมันมีโอกาสจะบวกลบไหมมีโอกาสที่นักบัญชีจะทำผิดไหมหรือว่ามีโอกาสจะวัดพลาดทำผิดอ่าหรือว่าทฤษฎีทางบัญชีมันไม่ได้สะท้อนถึงกำไรที่แท้จริงหรือเปล่านะครับแบบนี้มี uncertainty เกิดขึ้นดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใส่ไปในสมการหรือว่าใช้ในการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยมี uncertainty เสมอนะครับ เพียงแต่ uncertainty จะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรนะครับครั้งก่อนมีคนถามดีมากว่าพี่ครับถ้าพี่ให้หุ้นทุกตัวเนี่ยพี่มีความคาดหวังหรือผลตอบแทนในการ คาดหวังในการลงทุนเนี่ยเท่ากันหมดเลยแล้วถ้าหุ้นตัวที่เสี่ยงมากกับเสี่ยงน้อยพี่จะแยกมันยังไงครับผมก็จะบอกว่าเฮ้ยจริงๆผมคาดหวังผลตอบแทนเท่าเดิมแต่หุ้นที่เสี่ยงมากจะมี uncertainty มากดังนั้นเราต้องลดราคามันเยอะๆในขณะที่หุ้นที่เสี่ยงน้อยมี uncertainty น้อยเราก็จะลดราคามันน้อยหน่อยต่อราคามันน้อยหน่อยนะครับยกตัวอย่างเมื่อกี้เลยครับเช่นบอกว่าบริษัทหนึ่งเนี่ยมี มีกำไรประกาศมาหนึ่งร้อยล้านบาทอ่าเราคิดว่าเอ้ยแบบนี้ พี อี สิบก็น่าจะ หนึ่งพัน ล้านเนอะทั้งมูลค่าทั้งบริษัทแต่มันเป็นอย่างนี้ครับเราบอกว่าเฮ้ยสมมุติว่าเปลี่ยนโจทย์ใหม่ว่าอ่ะเราลองคาดการณ์สิ้นปีหน้าซิว่าเออกำไรจะเท่าไหร่ซึ่งสมมุติเราบอกว่าเอาง่ายๆเลยขอเท่าเดิมละกันขอเท่าเดิมก็คือ ร้อยล้านบาทเท่าเดิมนะครับเราจะซื้อที่ หนึ่งพัน ล้านบาทหรือเปล่าเราก็จะบอกว่าเฮ้ยแต่การคำนวณหรือการประมาณกำไรของเรามันมีความไม่แน่นอนอยู่นะเพราะมันคือการทำนายเนอะเราต้องถามว่าตัวเองอ่ะเราจะเรามีความมั่นใจในงบการเงินนั้นระดับไหนนะครับ ถ้ามั่นใจมากคิดว่าใช่แน่ๆชัวร์ชัดๆบอกไปเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมให้สูงสุดที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่เคยให้ความมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนอะให้สูงสุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็บอกว่าเอ้ยถ้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ตีไปว่าเก้า เก้าสิบห้าล้านบาทตีเป็นมูลค่ากิจการก็เก้าร้อยห้าสิบล้านบาทก็โอเคนะก็ซื้อที่เก้าร้อยห้าสิบล้านบาทแต่ปรากฏว่าหุ้นสมมติอีกตัวนึงเป็นร้อยล้านบาทเหมือนกันแต่เป็นหุ้นโภคภัณฑ์ครับหุ้นโภคภัณฑ์เลยแล้วบอกโอ้โหไม่มั่นใจเลยว่าหุ้นนี้จะกำไรเท่านี้หรือเปล่าเราบอกว่าโอกาสที่จะกำไรเท่าเดิมสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละเราก็บอกว่างั้นเราก็ discount มาครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอา ห้าสิบ ไปคูณ สิบ ก็คือห้าร้อยล้านบาทก็รอซื้อที่มูลค่ากิจการห้าร้อยล้านบาทอันนี้เป็นวิธีการคิดของผมนะครับดังนั้นเนี่ยความไม่แน่นอนของกิจการหรือว่าความเสี่ยงของกิจการเนี่ยมันจะสะท้อนอยู่ใน uncertainty ทั้งหมดไม่ได้สะท้อนอยู่ใน ไม่ได้สะท้อนอยู่ในความไม่แน่นอนหรือไอ้ไม่ได้สะท้อนอยู่ในผลตอบแทนคาดหวังนะครับอันนี้เป็นความคิดของผมนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้ uncertainty มาใช้กับธุรกิจได้อย่างไรนะครับ uncertainty เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเวลาที่ประเมินมูลค่าได้แล้วเนี่ยเรามี uncertainty มากเท่าไหร่เนี่ยเราควรจะ discount มูลค่ากิจการนั้นลงมาเช่นเราบอกว่าเรามีความไม่มั่นใจในระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะลดมูลค่าลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หรือเรามีความไม่มั่นใจระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ลดมูลค่าลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับคราวนี้เนี่ยมันจะเกิดคำถามว่าเฮ้ยพี่ แบบนี้มัน มันดูหลักลอยไปหรือเปล่าเพราะว่าผมจะรู้ได้ไงว่าผมมั่นใจ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะพูดอย่างนี้ว่าเลือกตัวเลขที่คุณมั่นใจที่สุด เออมั่นใจแบบคุณคิดว่าเนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะให้ตัวเลขนั้นนะคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมคิดว่าเขาทำได้แน่ๆผมก็จะใส่ไปเลยแล้วผมก็ใส่ตัวเลขเนี้ยอยู่ที่ความมั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ discount แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอันนี้คือหลักการของผมเลยดังนั้นถ้าบอกว่าอ่ะมีกำไรร้อยหนึ่ง ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบคุณบอกว่าร้อยยี่สิบไม่มั่นใจว่าจะทำได้ไหมร้อยสิบกลางๆแต่ร้อยเนี่ยคิดว่าทำได้แน่งั้นเราใช้ร้อยนึงเลยครับใช้ conservative ไปแล้วก็ discount น้อยๆเนาะมันก็จะมั่นคงมันจะแน่นอนมากกว่าการให้ตัวเลขเยอะๆแล้วไป discount เยอะๆมันก็จะดูมั่วซั่วไปเรื่อยว่าแบบอ้าวอันนี้ต้อง discount เท่าไหร่เอาตัวเลขที่มั่นใจจริงๆก็พอนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะไม่ค่อยลงทุนในหุ้นที่ผมไม่มั่นใจเลยเพราะว่าผมไม่รู้จะต้องว่า discount มันเท่าไหร่เช่นผมไม่ลงทุนในโภคภัณฑ์ไม่ลงทุนในหุ้นที่ทำนายกำไรยากๆเพราะว่าผมไม่รู้ตัวเลขจะ discount พอไม่รู้ตัวเลขจะ discount เนี่ยมันก็ประเมินมูลค่าไม่ได้นะครับ คราวนี้ก็จะมีประเด็นอีกว่าอ้าวแล้วถ้าถือหลายปีล่ะใช่ไหมปีนึงมีความไม่แน่นอน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถือสามปีห้าปีล่ะนะครับผมก็จะคำนวณมาให้เลยว่าถ้าถือสามปีก็จะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าถือห้าปีก็จะประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณนะครับแล้วก็ตีกลมๆมาให้ว่าหนึ่งปี ห้าเปอร์เซ็นต์ สามปี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ห้าปี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการที่ผมใช้นะครับอันนี้เป็นแบบที่อันนี้ผมคิดขึ้นมาเองเลยนะแต่สำหรับบางคนที่บอกว่าโอเคมัน มีวิธีอื่นไหมผมก็จะบอกว่าก็มีอีกวิธีนึงที่คนในตลาดใช้กันเยอะนะครับก็คือเรื่องของการใช้ best case base case แล้วก็ worst case นะครับหลักการง่ายๆเลยนะครับก็คือ เราสามารถตีไปเลยครับว่าสมมติเรามีกำไรหนึ่งร้อยล้านใช่ไหมเราบอกไปเลยว่า best case ดีที่สุดเราคิดว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับ base case คิดว่าทำได้แน่ๆคือร้อยล้าน worst case คือ น่าจะแย่ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ให้เจ็ดสิบล้านแล้วก็ทำคำนวณมาสามอันเลยครับว่าถ้า best case มูลค่ากิจการเป็นเท่าไหร่ base case มูลค่ากิจการเป็นเท่าไหร่แล้ว worst case มูลค่ากิจการเป็นเท่าไหร่นะครับก็จะได้มูลค่ามาสามค่าซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีคนทำหลายแบบแบบแรกเขาก็จะยึดเป็น reference สามค่าเลยว่าเอ้ยซื้อแถวๆ base case ดีกว่าหรือว่าประมาณ base base case กับ worst case นะครับแต่หลายคนถ้าบอก bullish มากๆคิดว่าหุ้นนี้ดีคิดว่าทำได้แน่ๆก็อาจจะกระเถิบไปทาง base case ได้นะครับหรือหลายคนอาจจะใช้วิธีถ่วงน้ำหนักก็ได้ว่าโอเค การเกิด base case อาจจะสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ base case อาจจะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ worst case จะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำการถ่วงเฉลี่ยน้ำหนักเอาก็ได้นะครับแต่วิธีที่ผมชอบที่สุดอย่างที่ผมบอกก็คือใช้วิธีแรกเลยนะครับเอาตัวเลขที่มั่นใจที่สุดแล้วก็ discount มันประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นพอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสรุปว่าเวลาเราประเมินมูลค่าหุ้นแล้วเนี่ยเราจัดการกับ uncertainty ที่เกิดกับการประเมินมูลค่าอย่างไรนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหมือน margin of safety เนอะว่าคือหลักของการหลัก margin of safety เนี่ยมันจะเหมือนว่ามูลค่าที่เราประเมินได้อะมันมีความไม่แน่นอนอยู่ในตัวเองดังนั้นเราจะต้อง ซื้อมันให้ถูกกับมูลค่าที่เราประเมินได้เพื่อสร้างส่วนเผื่อของความปลอดภัยเนอะซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกับ uncertainty ที่ผมใช้มาตลอดนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยจะไม่ได้ใส่ uncertainty เยอะเพราะว่าผมจะเลือกลงทุนในหุ้นที่ผมมั่นใจแน่นอนเท่านั้นนะครับพอเรามั่นใจแน่นอนเนี่ยมันจะไม่มี discount เยอะหรอกเพราะว่าเราคิดว่ากำไรมันค่อนข้างนิ่งระดับหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ uncertainty ทั้งหมดซึ่งเวลาเราประเมินมูลค่าหุ้นมาได้แล้วก็อย่าไปลืมอย่าลืมหัก uncertainty ออกนะครับความไม่แน่นอนที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ มาวันนี้นะครับก็ตอบเฉลยการบ้านหน่อยใกล้หมดแล้วนะใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วนะครับวันนี้มีส่งมาสองคนก็จะเฉลยทีละสองคนนะครับก็คนแรกนะครับชื่อว่าคุณไกรสอนเนอะสวัสดีครับคุณเบสผมชื่อเอกนะครับเป็นน้องคุณเบสหนึ่งวันแอบวงเล็บมาผมเกิดยี่สิบสามกรกฎาคมสองห้าสามสามแหมรู้วันเกิดผมด้วยนะขอส่งการบ้านกลางภาคครับนะผมใช้ชื่อ Facebook ว่าจุดๆๆๆเคยคุยกับคุณเบส สองถึงสาม ครั้งไม่ทราบว่าคุณเบสจำได้ไหม ขอบคุณมากๆครับสำหรับความรู้ที่มีประโยชน์และความสุขที่ได้จากการฟัง PODCAST ลงทุนศาสตร์จะติดตามฟังไปตลอดครับขอบคุณมากครับปลอที่ผ่านมาผมเอาตัวเลขมาวิเคราะห์เลยครั้งนี้ถือเป็นการวิเคราะห์เชิงคุณภาพอย่างจริงจังที่สุดของผมครับถ้ามีความผิดพลาดโปรดเข้าใจกันนะครับ เข้าใจแหละ <laughs> ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับอ่ะก็คุณไกรสอนนะครับวิเคราะห์มาค่อนข้างดีนะอันนี้ก็ ก็ต้อง <laughs> พอมันการเฉลยกันบ้างก็บอกคุณไกรสอนว่าคุณไกรสอนแบบทำมาดีนะครับดังนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีคอมเมนต์เยอะเพราะว่าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรเพราะว่าดีแล้วนะครับอย่างมหภาคเนี่ยก็คุณไกรสอนทำหุ้นฮิวแมนนะครับก็ PESTEL ในยกตัวอย่างเช่นปัจจัยเชิงประชากรที่ลดลงอาจส่งผลดีคือบริษัทต่างๆทำเรื่อง เอช อาร์ ได้ยากขึ้นนะครับก็ outsourcing จะสะดวกกว่าประหยัดพนักงานกว่านะครับในแง่ไม่ดีคือการใช้เทคโนโลยีที่มากขึ้นนะครับอาจจะเป็นลูกค้าลดจำนวนคนงานอ่ะอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับ เอ่ออาจจะเสริมเรื่อง economic เข้ามาหน่อยนะครับว่าสภาพเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับประชากรไหมนะครับแต่ผมเห็นด้วยอย่างหนึ่งว่าในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีพัฒนามากขึ้น Society พัฒนามากขึ้นเนี่ยเราจะโฟกัสไปเรื่องการพัฒนาคนมากขึ้นเพราะว่าคนในองค์กรมันไม่เยอะเท่าเดิมแล้วแต่จะเป็นคนองค์กรที่มีคุณภาพนะครับในอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีสำหรับคู่แข่งในประเทศอ่าก็นี้ก็ไม่อันนี้แนะนำคุณไกรสอนว่าไม่ต้องแยกเลยครับมันก็เป็นตลาดเดียวกันก็รวมไปเลยนะครับว่าในประเทศนอกประเทศยังไงบ้างนะครับ Human เนี่ยเป็นบริษัทเฉพาะด้าน เอช อาร์ และ Payroll ที่ใหญ่ที่สุดนะครับโอเคแล้วก็คู่แข่งต่างประเทศเข้ามาได้ยากนะครับเนื่องจากเฉพาะในรายละเอียด เอช อาร์ ของประเทศไทย อันนี้ก็นิดนึงนะเพราะว่าผมก็รู้จักบริษัท เอช อาร์ จากต่างประเทศผมก็รู้สึกว่ามันมีความเป็น universal พอสมควรเลยแหละที่ที่บริษัทไหนก็จะมีลักษณะการ เอช อาร์ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ จี พี เอ็ม ล่าสุด สี่สิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์สินค้าบริษัทเป็นซอฟต์แวร์มีการลงทุนเสร็จสิ้นแล้วนะครับจ่ายบุคลากรจ่ายค่าจ้างเป็นเงินเดือนอ่าโอเคอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับ อ่า บี แอล เอส นะครับธุรกิจหลัก เอช อาร์ กับ Payroll นะครับคิดว่าอยู่ในช่วง growth phase อ่าเนื่องจากประเทศไทยยังมีบริษัทที่ไม่ใช้ระบบ เอช อาร์ หรือ เอช อาร์ outsourcing เยอะก็เห็นด้วยประมาณนึงนะเพราะว่าปัจจุบันประเทศไทยไม่ค่อยใช้ระบบ เอช อาร์ outsource เท่าไหร่โดยเฉพาะพวก เอส เอ็ม อี หรือว่าธุรกิจขนาดกลางนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันไอ้ curve เนี้ยมันจะไต่เร็วแค่ไหนเนอะหรือมันจะไปอีกนานหรือเปล่านะครับอ่าแล้วคุณก็ทำคุณไกรสอนทำเรื่อง เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ SWOT analysis มาอันนี้เห็นด้วยนะครับ Strength ที่ผมเห็นด้วยมากคือ switching cost นะครับคนพวกนี้ไม่ค่อยมีใครอยากเปลี่ยนโปรแกรมหรอกเขาก็อยากใช้แบบเดิมเนอะนะมันก็เป็นอันนี้เห็นด้วยมากนะครับ โอเคบุคลากรมีความสามารถซอฟต์แวร์โอเคเห็นด้วยนะครับ weakness นะครับ weakness อ่า บริษัทมีพนักงานไม่มากนะครับอาจไม่สนใจที่ใช้บริการ outsourcing เอช อาร์ หรือ payroll อันนี้ไม่ใช่ weakness นะครับเพราะว่า weakness ต้องเป็นปัญหาของในบริษัทเขาเองแต่อันนี้มันเป็น threat นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของบริษัทอื่นนะ opportunity นะครับบริษัทมีฐานมีฐานข้อมูลลูกค้ามากกว่า หกแสน คน อันนี้เป็น strength นะครับไม่ไม่ไม่น่าจะใช้ opportunity เนอะมันเป็นเรื่องของบริษัทเองหรือเปล่านะครับธุรกิจที่ขยายเป็น บี ทู ซี มากขึ้น ธุรกิจ เอช อาร์ กับ Finance อันนี้ผมว่ามันไม่ใช่ opportunity เท่าไหร่นัก เพราะว่า opportunity เนี่ยเราพูดถึงโอกาสจากภายนอกนะครับ คือพูดถึงจุดแข็งที่เป็นปัจจัยภายนอก เช่นธุรกิจ เอช อาร์ กำลังโตนะ ประเทศไทยกำลังขับเคลื่อนเทคโนโลยีอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็น opportunity มากกว่า threat นะครับ ลูกค้ารายใหญ่ อันนี้ก็ไม่ใช่ threat เหมือนกันเป็น weakness นะครับ เพราะว่าเป็น threat ต้องพูดถึงปัจจัยภายนอก เช่นอาจจะมีเรื่องกฎหมายเข้ามามีการแข่งขันจากอุตสาหกรรมอื่นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนงบงบนะงบโอ้โหว่าคุณไกรสอนทำมาค่อนข้างดีเลยผมยกตัวอย่างให้นะครับสินทรัพย์ของบริษัทส่วนใหญ่เป็นสินทรัพย์ทางการเงินนะหมุนเวียนบวกไม่หมุนเวียนสูงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีเงินสด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมีสภาพคล่องดีและมีโอกาสที่ซื้อกิจการอื่นเพิ่มเอาวันนี้ชัดเจนนะครับสินค้าไม่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ไม่มีการลง พี พี อี อ่าอันนี้ชัดเจนเหมือนกันว่าก็จะเห็นเราจะเห็นในงบเลยนะครับซึ่งถือว่าอ่านงบมาดีนะครับเพราะว่ามีการตีความร่วมกับกิจการด้วยนะครับ ดี อี ศูนย์จุดสองสี่ เท่านะครับเป็นหนี้สินการค้าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนะครับมีไม่ไม่มีความน่าเป็นห่วงในแง่ของความมั่นคงบริษัทอันนี้เห็นด้วยนะครับงบกำไรขาดทุนรายได้ไตรมาสล่าสุดเติบโต สามสิบสี่จุดห้า year year on year นะครับเติบโตเฉลี่ย ห้า ปีอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าใช้จ่ายเฉลี่ยรวมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเราจะเห็นแล้วนะครับว่า operating profit margin น่าจะต้องดีขึ้นแน่ๆนะครับ net profit margin สูงถึง ยี่สิบแปดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมอยากให้คุณไกรสอนลองตั้งคำถามกับตัวเองนิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมนะครับโอเคส่วนหนึ่งมันเป็นธุรกิจซอฟต์แวร์เนอะกำไรมันจะต้อง net profit margin มันต้องสูงอยู่แล้วแหละนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็ถามว่าเขาจะยืนระดับนี้ได้ได้ได้ไหมนะครับนะก็โอเค งบกระแสการเงินงบกระแสเงินสดนะ ซี เอฟ โอ เป็นบวกมากกว่าสามปีนะครับไม่มีการสำรองที่มากผิดปกติ ซี เอฟ โอ ต่อ net profit เพียง ศูนย์จุดห้า เท่านะ เนื่องจากอ๋อโอเคก็มีเหตุผลอ่ะตัวเลข ตัวเลขไม่ดีแต่มีเหตุผลว่ามีการบวกกับค่าเสื่อมราคาค่าตัดจำหน่ายไม่มากเนอะเพราะว่าเขามีธุรกิจ เอ่อเป็นซอฟต์แวร์อันนี้ผมว่าผมว่าดีนะมีการเชื่อมโยงกับธุรกิจผมว่าคุณไกรสอนน่าจะเห็นภาพแล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องราวของอย่างไรบ้างนะครับผมว่าน่าจะใช้ได้ดีเลยนะครับอ่ะภาพรวมประมาณนี้นะครับแล้วก็มี อ่ะมีวิเคราะห์ผู้บริหารมานิดหน่อยนะครับก็โอเคเห็นด้วยนะครับแล้วก็ประเมินมูลค่าในของไม่ได้แตะละกันเพราะเราไม่ได้พูดถึงภาพรวมคุณไกรสอนทำมาได้ดีนะผมว่าแบบถ้าผมเป็นอาจารย์เนี่ยถ้าผมไม่งกคะแนนก็ต้องได้เต็มอ่ะเพราะว่าผมว่าผมว่า hit a point นะถึงแม้ว่าจะมีการตีความผิดเล็กๆน้อยๆแต่ hit a point ที่ที่ผมคิดว่าควรจะได้ โดยเฉพาะงบการเงินผมว่าทำมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็เห็นภาพนะครับมีการตอบโจทย์มีตอบเอ๊ะนะตรงไหนผมเอ๊ะคุณไกรสอนก็เอ๊ะด้วยผมว่าทำมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็คิดว่าคุณไกรสอนน่าจะเป็นนักลงทุนที่เก่งประมาณนึงเลยแหละนะครับดูจากงานที่อ่านมาแล้วมีความวิเคราะห์ได้โอเคเลยนะครับก็ขอบคุณคุณไกรสอนมากนะครับที่มาร่วมสนุกกันอันนี้คือความสนุกไหม <laughs> นะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็นของคุณจารุวรรณนะครับส่งการบ้านค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้วิเคราะห์แบบจริงจังซื้อหุ้นนี้เพราะมีคนบอกว่าดีตอนนี้มาหาคำตอบว่าดีจริงไหมนะครับอ่ะค่ะ อาจจะงานหยาบแต่ตั้งใจนะคะหวังว่าคุณเบสและคุณปั้นจะมี อี พี หุ้นนี้ยากครับเพราะว่า <laughs> หุ้นมันยาก เริ่มศึกษาจากการฟัง Money Case by Money Coach หลายเดือนจึงมาเจอ อี พี ลงทุนศาสตร์เป็นแขกมาพูดคุย จึงเข้าไปฟัง อี พี เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ กว่าๆแล้ว เพราะเสียงชัดขึ้น จนได้เข้าตลาดหุ้นช่วงมีนาปีนี้เลย แล้วก็ขีดเส้นใต้มาว่าที่มี Circuit Breaker ตอนนั้นรู้ว่าไม่เป็น ตอนนั้นรู้ว่าเป็นไม่เป็นต้องไปซื้อเลยจังหวะนั้นโบรกเกอร์ก็ไม่ได้ศึกษาเน้นเปิดงานสะดวกก่อน ขอบคุณนะคะ สำหรับความรู้ใจของพี่หวังว่าพี่จะเขียนหนังสือทางการเงิน ของพี่นะคะเอาเขียนแล้วครับ ชื่อ Money Lecture เรียนหนึ่งครั้งใช้ทางชีวิตไปไปอุดหนุนกันได้นะครับอ่ะ คราวนี้คุณจารุวรรณเนี่ยก็จะเป็นอีก mood and tone หนึ่งเลยนะนะครับ อันนี้ก็ต้องพูดก่อนว่าคุณจารุวรรณน่าจะเป็นมือใหม่พอสมควร แต่เห็นความตั้งใจนะ ชี้ทำมาเป็น พี ดี เอฟ สวยๆนะครับอ่ะก่อนอื่นก่อนก็จะมีเรื่องของการประวัติความเป็นมาของบริษัทนะครับ แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ธุรกิจนะก็สรุปธุรกิจมาให้นะครับ งบการเงินนะครับ ที่ผมพูดข้ามๆเนี่ย เพราะว่าคุณจารุวรรณเนี่ย ไม่ได้มีการวิเคราะห์มานะครับ พอไม่ได้วิเคราะห์เนี่ยเราก็จะไม่มีอะไรคอมเมนต์ เพราะว่ามันถือว่ามันเป็น fact ที่หาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับพูดไม่อันนี้ถือว่าไม่ไม่แรงมั้ง ก็หาได้ตามข้อมูลทั่วไปนะครับ ดังนั้นเราจะมาชี้ point ตรงที่วิเคราะห์นะครับ อ่ะดูเหมือนตรงนี้จะมีวิเคราะห์ขออ่านนิดนึง จากข้อมูลพบว่าทั้งบัญชีการเงินและอัตราส่วนทางการเงินเพิ่มขึ้นทุกปีตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกสาม แต่ในช่วงไตรมาส หนึ่งทับหกสี่ บัญชีการเงินลดลงเนื่องจากการระบาดของโรคโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เศรษฐกิจถดถอย ประกอบกับมาตราลดอัตราผ่อนชำระคืนขั้นต่ำของแต่ละบัตรรวมถึงการพักชำระหนี้ทำให้กำไรไตรมาสแรกลดลง โอเค อ่ะเข้าใจ get idea นะครับงบการเงินต่อเมื่อเทียบ อาร์ โอ อี อ๋อ อ่ะเรื่องประเมินมูลค่าผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องมาเรียนกันต่อ สรุปหุ้น อีออน เป็นหุ้นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นก็ว่าได้เป็นธุรกิจเน้น Retail Finance จากข้อมูลผลประกอบการแม้จะมีตัวเลขลดลงในไตรมาสแรกและค่าสถิติหากเทียบพื้นฐานแล้วถือว่าเป็นช่วงที่ซื้อในราคาไม่สูงจนเกินไป ทั้งนี้ความเห็นส่วนตัวคิดว่ากำไรต่างๆจะไม่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อน ถึงแม้ว่าจะมีสักประเทศคิดค้นวัคซีนได้แล้วอาจจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปีในการฟื้นฟูเศรษฐกิจอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ผมว่าอันเนี้ยยังไม่ใช่การวิเคราะห์เลยนะคือผมคิดว่าคุณจารุวรรณเนี่ยอาจจะเดานะอันนี้เดาอาจจะไม่ได้ฟังลงทุนศาสตร์เลคเชอร์หรือเปล่าอาจจะมาเจอเทปนี้แล้วก็ซัดเลยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่ได้เลคเชอร์จริงจังนะครับผมจะบอกว่าหนึ่งนะพื้นฐานธุรกิจเนี่ยมันมาเป็น fact พอมันมาเป็น fact เนี่ยมันไม่ได้วิเคราะห์เออนะครับมันมันไม่ได้วิเคราะห์ดังนั้นเราไม่เห็นภาพงบการเงินก็ไม่ได้มีการวิเคราะห์ดังนั้นเนี่ยมันมีเหตุผลมาให้แต่มันไม่ได้วิเคราะห์ลงไป in detail ว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้สัดส่วนงบดุลเป็นยังไงงบกระแสเงินสดเป็นยังไงนะครับรวมไปถึงภาพรวมเนี่ยผมว่าคุณจารุวรรณเนี่ยมีความตั้งใจนะดูจากการทำงานมาแต่ผมว่ายังไม่ hit a point นะครับดังนั้นอาจจะต้องกลับไป work ใหม่ตั้งแต่ต้นว่า PESTEL นะครับปัจจัยมหภาคหุ้นนี้เป็นอย่างไร Five Forces Model หุ้นนี้เป็นอย่างไร Business Model Canvas หุ้นนี้เป็นอย่างไร งบการเงิน งบดุล งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสดหุ้นนี้เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ผู้บริหารหุ้นนี้เป็นอย่างไร เอามาแบบละเอียดเลยนะครับ เพราะว่าอ่ะดูจากภาพรวมแล้วยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเห็นภาพของการวิเคราะห์เท่าไหร่ ยังเป็นเรื่องของการเอาข้อมูลมารวบรวมอ่านให้เข้าใจธุรกิจมากกว่า ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้วิเคราะห์แล้วเราซื้อแบบเนี้ย เรามีธงในใจแล้วแหละว่าเราอยากซื้อเราก็เลยวิเคราะห์มาแบบนั้น เพราะว่ามันไม่ได้ดูมีเนื้อที่เป็นการวิเคราะห์จริงๆอะนะครับ มันก็มีเรื่องของการเหมือนชี้นำตัวเองในระดับหนึ่ง อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะนะครับ อันนี้ก็ก็ไม่รู้ว่าแรงไปหรือเปล่า แต่ก็คุณจารุวรรณถ้าจะ ถ้าจะเอาจริงอ่ะต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับ ก็ลองกลับไปอ่านลงทุนศาสตร์เลคเชอร์ที่ผมสอนมานะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะเห็นภาพนะครับทั้งหมดแล้วก็เหลืออีกไม่กี่หุ้นเนอะนะครับใกล้หมดแล้วนะอีกประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะได้ไอเดียเป็นประโยชน์นะครับ ก็จริงๆแล้วเราก็เปิดโอกาสให้คนทำส่งเข้ามานะครับ เพื่อที่จะได้เป็นโอกาสที่ มีประโยชน์เนอะจะได้มีคนอ่านช่วยดูว่ามาถูกทางหรือเปล่าสำหรับวันนี้ลงทุนศาสตร์เลคเชอร์ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST